ไม่ครัพร so sí, ้อมแล้วค่อยบอกนะครับถ้าใครพร้อมเราอยบอกนะครับแปกพร้อมกันดีกว่าเฮ้ย้ามูลาด้วยเดี๋ยวแม่งู้อรน้องนเดี๋ยวมู่้ครน้องนียูท้ายจิงพร้อมไหมครับใส่ว้ยจพ้อมนะครับใครใครใ้าใส่ครับแคกพร้อมไหมครับ

ออนนะห้าหกห้าอา้าหนะครับหมดขวแล้วตรับนะครับอย่าพวงนะครับพอ้อนนะเริบเชืชิวครับผมโอตอนนี้ครับสุดยอดครับสุดยอดครับสกะไครับอ้ออยาาำมั้ยอยาอยากอยาำไหมอยากขำัอยอากขำับยอยาหกอยากอยากหกครับอยากหกนะครับอยากหกนะครับไม่ตองมือกินไป ba da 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 มีเฮี้ยงเลยเรื่อยๆใจเย็นครับใจเย็นๆใจเย็นไว้เลยจบแล้นแค่เอาแค่ใครหมดก่อนนะครับใครเป็นหมดก่อนพูดก็ไนะครับใจเย็นครับอย่าอ้วนนะครับอ้วนนี่คือแพ้นะครับอ้วนนี่คือแพ้นะครับแพ้เลยออกเบอร์ให้หมดครับ นักเตะนักกีฬาพุ่งครับไม่แน่ว้ไมแน่ว้ไน่ว้เออมีอ่อยให้ด้วยจเย็นจเย็นอย่าออกนะครับอย่าออกนะอย่าออกนะปิดไฟป็ดไฟ เฮ้ยแล้วเราผู้ชนะต้องกินให้หมดปะเนี่ยให้หมดให้หมดให้หมดจ้ากินหมดห้ถ้าอ้วกอีกคนนึงแต่ไม่กินแล้วมันอ้วกวกางโน้นนะอย่า้วกข้างนี้นะทีมอะนักกีฬาเบียครับใครที่จะลงแทนการีครับช้ายครับ